วันหนึ่งหลังจากที่ พระอาคันตุกะได้แสดงธรรมแก่พระ เถระและพระมหาเถระสองรูปนี้เสร็จ แล้วก็ได้แยกย้ายกันไปพัก ระหว่างนั้นเองเนี่ยพระอาคันตุกะก็ได้เข้าไปหา พระมหาเถระ ก็ได้กล่าวว่า ท่าน หลวงพี่ผมมีเรื่องอยากจะบอกหลวงพี่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะบอกกับหลวงพี่ดีไหมอ่าทำเป็นเหมือนมีเรื่องอะไร นะที่เป็นเรื่องที่ใหญ่โตเนาะ พระมหาเถระท่านก็บอกว่าอ่ะท่านก็พูดมาเลยมีเรื่องอะไรเหรอ พระอาคันตุกะท่านก็ทำหน้านิ่งๆเนาะ ทำหน้านิ่งๆสักพักหนึ่งก็บอกว่าผมไม่พูดดีกว่าแล้วท่านก็เดินจากไปท่านก็ทำอาการแบบนี้กับพระอนุเถระด้วย ทำอาการแบบนี้เหมือนกันเปียบเลยพอมาอีกวันหนึ่งก็ไปคุยประมาณว่า คุยกับพระมหาเถระบอกว่า ท่านพระมหาเถระท่านได้ไปทำอะไรไม่ดีกับท่านท่านพระอนุเถระหรือเปล่า นะพระมหาเถระก็บอกเอ้ยเราก็ไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีนะเราก็ดูแลกันดีมาตลอดเวลานี่ พระอาคันตุกะบอกอ๋อสงสัยผมเข้าใจผิดกันเองก็เลยสร้างความหวาดหวั่นให้กับ พระมหาเถระแล้วก็ทำอาการแบบนี้กับพระอนุเถระด้วย จนกระทั่งหนักเข้าก็คือไปเข้าไปพูดว่าเนี่ยท่านพระมหาเถระ ท่านพระอนุเถระบอกว่า อย่าให้ผมเนี่ยมาคบกับท่านเลยอย่ามาคุกคีกับท่านเลยเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นพระที่ไม่ดีไม่ตั้งใจปฏิบัติธรรมโอ้โหพอพูดอย่างนี้เสร็จพระมหาเถระก็เกิดอาการ โกรธขึ้นมาเลยเนาะ แล้วก็ทำอาการนี้กับพระอนุเถระด้วยเนี่ยว่าบอกว่าพระมหาเถระบอกว่าไม่คบกับ ท่านนะเพราะว่าท่านเนี่ยที่ตั้งใจดูแลพระมหาเถระก็เพื่อเอาอกเอาใจอยากได้คำชมโอ้โหพระอนุเถระท่านก็เกิดอาการน้อยใจเนาะ มีเรื่องตะกิดตะขวงอยู่ในใจทั้งสองฝ่ายแล้วพอมาวันหนึ่งมาเจอกันที่ศาลาเนาะระหว่างพระมหาเถระกับพระอนุเถระ ก็เลยมาทะเลาะกันพอทะเลาะเสร็จพระมหาเถระก็เลยไล่ พระอนุเถระนี่ออกจากวัด ส่วนพระมหาเถระก็บอกว่าไม่สามารถที่จะอยู่ที่วัดได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวญาติโยมถามว่าอีกรูปไปไหนล่ะที่อยู่ด้วยกันมาตั้งนานท่านก็เลยตัดสินใจออกจากวัดด้วยนะก็กลายเป็นว่าวัดนี้เหลือพระรูปเดียวก็คือพระอาคันตุกะนี่แหละ